เฮ้ย เมาส์ เมาส์แบตหมด โอ้ my god เนี่ยโอเคผมสวัสดีแฟนๆชาว Minecraft ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวดีมาบอกนะครับว่า Markus Persson นะครับ หรือ Notch ผู้สร้างเกม Minecraft ที่ขายกิจการให้กับ Microsoft Word ในปี สองพันสิบสี่ ลาออกไปแล้วในปีเดียวกันนะ แล้วก็ตอนนี้ชีวิตหลังการขายกิจกรรม Microsoft Word นั้น ของเขาไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นส่วนอันมากนัก มีเกมเล็กๆออกมาเล็กน้อย แต่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ Notch ตั้งโพลถามแฟนๆว่า เห็นเขาทำเกมอะไรต่อระหว่างโครงการเกมที่เขากำลังจะทำอยู่ เกมเป็นเกมย้อนยุคลูกผสม ระหว่างเกมแนว Roguelike กับ First Person Dungeon Crawlers กับการทำเกมภาคต่อ Spirit ของ Minecraft แน่นอนว่าการทำโพลแบบนี้ย่อมมีคนจำนวนมากตอบว่า Minecraft สอง สัดส่วนตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Notch ได้ตัดสินใจนะครับที่จะทำเกมนี้เพราะมองว่าเป็นตลาดใหญ่มากพอ แต่แล้วก็ตามนี่เป็นจุดเริ่มต้นของ Notch ในการทำเกมแบบ Minecraft เท่านั้น เพราะเขาออกตัวว่าไม่ทำเกมให้ซ้ำซ้อนกับ Minecraft ในปัจจุบันเขามองว่าทีม Mojang ทำงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม นี่ครับเขาตั้งคำถามว่าตอนนี้ก็จะมีความหมายว่าตอนนี้เขานั้นไม่ได้ไม่มีอะไรทำแล้วก็อยากจะทำ Minecraft ต่อเป็นภาคที่สองนะครับ แต่ก็จะผมน่าจะว่าผมผมว่าน่าจะพัฒนาอะไรมาสักอย่าง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Minecraft นี่นะครับ ในการทำคลิปของผมเองนะครับ ทุกคนเคยท้อไหมครับสำหรับการทำคลิป แน่นอนว่าการทำคลิปแบบนี้นะมันทำให้ท้อได้ แต่ว่าแล้วก็ตามความตั้งใจที่เราจะอยากจะทำ Minecraft อะมันยังอยู่กับเรานะครับ ถึงจะมีคนดูแต่ว่าผมก็อยากทำเออจะดูก็ดูไม่ดูก็แล้วแต่ใช่ไหมอะไรอะไรสักหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามกันมาจนถึงวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปตรงนี้หรือเปล่า โอ้ ซอมบี้อย่าเพิ่งมาดิครับ ผมก็เพิ่งมาใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตอนนี้มีฟักทองแล้วทุกคนดูสิ เดี๋ยวขอขุดไปก่อน เฮ้ย ซอมบี้ โอเค ขุดฟักทองได้อยู่นะครับ รีบหนี รีบหนีก่อน โอ้ my god เฮ้ย แมงมุม ตรงนี้มันสูงผีได้ไงวะเนี่ย ฮัลโหล เอ๊ะ ขุดนี่ก่อน เฮ้ย What is this? เดี๋ยวนะ เฮ้ย เมาส์ เมาส์แบตหมด โอ้ my god